ไร้งานหลังออกจากเสี่ยตา บ้านตั๊ก มยุราหลังอยู่วงการ 40 ปี บั้นปลายหายหน้าจากจอปลีกตัวอยู่บ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรมากฝีมือสุดสวย ที่ถึงแม้ว่าอายุเข้า 60 ปีแล้ว แต่ก็เป็นเพียงตัวเลขจริงๆ สำหรับตั๊ก มยุรา เศวตศิลา สาว 2,000 ปีตัวจริง เพราะปัจจุบันเธออายุ 60 ปีแล้ว แต่รูปร่างหน้าตาและความสวยยังเป๊ะปัง ที่สำคัญเคล็ดลับของเธอที่ทำให้เธอสวยแจ่มขนาดนี้ได้ คือเธอพยายามไม่เครียด เป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มง่าย หัวเราะง่าย นั่นเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่เธออยู่นั้นเอื้ออำนวยให้ผ่อนคลาย แล้วสภาพแวดล้อมแบบไหนกันล่ะ ที่เธอใช้ชีวิตอยู่ ก็บ้านของเธอในหมู่บ้านนวธานีย่านเสรีไทย ที่คุณตั๊กมักใช้เวลาผ่อนคลายอยู่ในบ้านหลังใหญ่ อันแสนอบอุ่นกับครอบครัวของเธอนั่นล่ะค่ะ เรามาดูกันว่าบ้านตั๊ก มยุรา เศวตศิลาจะน่าอยู่และอบอุ่นเพียงใด ตามมาตามมา ไม่นานมานี้เป็นไปตามยุคตามสมัย ของใหม่มาของเก่าไป อย่างเช่นเรื่องของพิธีกรสาว 2,000 ปี ตั๊ก มยุรา ที่ล่าสุดได้เปิดใจผ่านทางรายการยิ่งสับยิ่งแซ่บเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการเปิดใจครั้งแรกถึงความสัมพันธ์ของเธอกับเสี่ยตาปัญญา ภายหลังจากที่ร่วมงานกันมายาวนานมากกว่า 20 ปี ก่อนที่จะมีข่าวว่าสาวตั๊ก มยุราหายไปจากชิงร้อยชิงล้าน จนกลายเป็นข่าวที่โด่งดังสะเทือนวงการบันเทิงก็ว่าได้ โดยเธอได้บอกกับทางรายการว่า หลังจากที่ทำรายการด้วยกันมา 20 กว่าปี เราก็เป็นคนเรื่องมากเรื่องการทำงานอยู่แล้ว เลิกดึกทำให้เรารู้สึกเหนื่อย เราก็ต้องพิจารณาตัวเอง ส่วนคนที่มาว่าพวกเราทะเลาะกัน ก็อยากจะบอกว่าแก่ป่านนี้แล้ว ไม่ทะเลาะกันหรอกค่ะ เจอกันก็ยังทักทายกันยังยกมือไหว้สวัสดี แต่พอมาวันหนึ่งเรตติ้งก็เอาไม่อยู่ ก็ถามตัวเองว่าทำแล้วได้อะไร เราจึงออกมาดีกว่า หลังจากหันหลังให้เวิร์กพอยต์เคยเจอเสี่ยตาปัญญาแค่ราวๆ2 ครั้งเท่านั้นเองค่ะ ทักทายตามปกติตามประสาคนรู้จักกัน สายน้ำคงไหลย้อนกลับได้ยาก พร้อมยอมรับถ้ารู้สึกไม่สบายใจเมื่อใด ก็จะแผ่เมตตาให้อดีตพิธีกรคู่ขวัญเพื่อให้ตัวเองสงบ